นี้ยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราแล้วผมเขาได้เพิ่มขึ้นมาจน10เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็มีอยู่แค่6กันเลยนะผมแต่สั่งซื้อกันไปแล้วผมแค่100ก็เพิ่มขึ้นมาได้เป็น191กันเลยเนาะโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวหรือว่ายอดคนดูนะผมของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาลองทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยเนาะ แล้วพอได้เข้ามากันได้แล้วนะผมที่ในส่วนของตัวเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยแล้วผมเรากดเข้าไป แล้วก็พอได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้กันเลยผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันได้และแถมในหน้าต่างตรงด้านที่นี้นะผมเขาจะมีให้เราผมได้สามารถที่สมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยก็ถ้าหากว่าสะดวกอะไรยังไงก็ลองเข้ามาสมัครกันได้หรือถ้าหากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลยเนาะ แล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ที่อยู่ตรงนี้กันเลยนะผมก็ก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาได้เป็นอย่างนี้กันเลยนะผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการกันได้เนาะแล้วก็ยังได้มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมให้เราได้สามารถที่จะเอาไว้เพื่อได้มาใช้งานและทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะแต่ถ้าสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วที่ในตรงเว็บไซต์อาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินในส่วนตรงด้านนี้อาจจะไม่พอที่จะมาทำการก็สำหรับใครที่ไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้วก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้นะครับผมที่หน้าต่างการเติมเงิน แล้วพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้นะผมก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้แล้วแถมหน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขายังมีช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยอยู่ตั้ง5ช่องทางก็ถ้าหากว่าเราได้เข้ามากันแล้วรู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงินณ5ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะหรือถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วหรือว่าได้เข้ามาทำการเติมเงินไปแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ก็ให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาผมที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลยนะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ แล้วก็พอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่และหัวข้อที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่กันไปนะผมเราก็มาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะ ยอดวิวก็อยู่ตรงนี้กันเลยนะผมในการเพิ่มผมจะขอเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะพอเลือกกันได้แล้วที่ส่วนหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่บริการเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกไปเป็นบริการอันนี้แล้วกันนะผมอันแรกนี้กันเลยแล้วกันเนาะก็กดเลือกกันไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดกลับมาที่ส่งตัวคลิปวิดีโอนะผมที่ท่านผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดวิวเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok กันมาได้แล้วทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยเนาะ และพอได้กดสั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะผมที่ในการสั่งซื้อของท่านผู้ชมแล้วผมก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้ด้วยเนาะและแถมในการสั่งซื้อนะผมท่านผู้ชมยังสามารถที่จะให้เช็คนะผมดูในส่วนของออเดอร์กันได้ด้วยผมหากว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วแค่ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ส่วนประวัติการสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้เขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการดูยอดหรือให้เข้ามาเช็คดูยอดด้วยสถานะกันได้เป็นแบบง่ายแบบนี้กันด้วยเลยหรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้าไปใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรตามผมกันไปแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มียอดขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วออเดอร์อาจจะมีการเขียนขึ้นมาว่าเกิดยกเลิกหรือว่ายังไงนะผมเอาเป็นว่าง่ายๆถ้าหากว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วพอเข้าไปเช็คดูกันแล้วออเดอร์อาจจะมีปัญหาหรือเกิดข้องหรือว่าไม่ทันได้สั่งซื้อแต่ออเดอร์ก็เกิดมีปัญหาและขัดข้องสำหรับใครที่มีปัญหาในด้านการใช้งานหรือการสั่งซื้อนะผมก็สามารถที่ได้กดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้นะผมก็ลองกดย้อนกลับมากันดูเนาะแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาก็ยังจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกกันได้นะผมเพื่อทำการแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินก็ถ้าหากว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็ลองเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้แล้วก็ไปทำการเลือกช่องทางไว้สำหรับในการติดต่อและสอบถามปัญหาแอดมินก็ได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะก็ถ้าหากว่ามีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็ลองเข้ามากันได้ผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้หรือถ้าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้อและตามผมกันไปแล้วที่ในตรงเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรไงและสั่งซื้อกันไปรู้สึกว่าอยากจะดูยอดกันก่อนซะมากกว่าแล้วผมว่ายอดได้ขึ้นมากันแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้นะว่าในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ที่ได้ทำการสั่งซื้อนะผมยอดวิวได้ขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ลองกลับมาที่หน้าจอดูกันได้นะผมอย่างของผมนะผมก็ของเดิมมีที่6เองเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปนะครับผมเราก็ได้ทำการนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดวิวของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราแล้วผมเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็มีอยู่แค่6กันเลยนะผมแต่สั่งซื้อกันไปแล้วผมแค่100ก็เพิ่มขึ้นมาได้เป็น191กันเลยเนาะก็เหมือนจะมีเป็นการแถมให้กับผมด้วยนะผมก็สั่งซื้อกันไปแค่นี้แต่ก็แถมขึ้นมาตั้งเกือบเท่าตัวกันเลยเนาะและวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากเลยด้วยนะผมเผื่อว่ามีใครได้เข้ามาดูกันแล้วก็สนใจก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้นะผมไปท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยเนาะโหก็ผมโชคดีมากเลยผมสั่งซื้อกันไปแค่100แต่ก็ได้การแถมไปขึ้นมาตั้งขนาดนี้ด้วยเนาะถ้าท่านผู้ชมก็ถ้าหากว่าเกิดท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะผมก็อยากจะเข้าไปทดลองใช้งานก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้นะผมเผื่อว่าจะโชคดีแบบผมแล้วได้การแถมขึ้นมาเนาะแล้วก็สำหรับในคลิปวันนี้นะผมก็ไม่รู้จะพูดมากแล้วด้วยนะผมเพราะว่ายอดวิวของเราก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นแบบนี้แล้วพอดีเลยด้วยเนาะ ในระหว่างนี้นะผมก่อนที่จะจากกันไปเผื่อว่ามีใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วในตัวเว็บไซต์แล้วผมอาจจะรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานหรือรู้จักเว็บไซต์อะไรยังไง สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่มีเพื่อนแล้วอยากจะแนะนำให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็ลองเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะผมและท่านผู้ชมลองเข้ามาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนด้านนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตนเองหรือก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักนะผมเขาได้เข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์ผมเท่านี้ง่ายๆเขาจะเป็นการแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่ได้จะพูดมากแล้วเพราะยอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาจนครบแล้วหากว่าวันนี้มีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะพูดเร็วเกินไปหรือว่ายังไงต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในส่วนคลิปวิดีโอวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ